นะคะทันทีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะมีคำพิพากษายกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์นะคะในคดีโรดโชว์สองร้อยสี่สิบล้านทำให้สปอตไลท์ทางการเมืองเนี่ยโฟกัสขึ้นมาทันทีว่านี่จะเป็นใบเบิกทางให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกลับประเทศไทยตามรอยพี่ชายนั่นก็คือคุณทักษิณชินวัตรหรือไม่การเมืองหลังจากนี้เป็นอย่างไรอย่าลืมนะคะกระแสข่าวลือเรื่องของการปรับครม.ยังมีให้ได้ยินเรื่อยๆกลางปีนี้สวชุดเดิมหมดวาระอีกสวชุดใหม่ที่จะเข้ามานะคะจะเปลี่ยนดุลการเมืองหรือไม่อย่างไรวันนี้วิเคราะห์พูดคุยในทุกประเด็นนะคะต้อนรับแขกรับเชิญค่ะรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะคะผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมิวครับ
แหมเจออาจารย์อีกแล้ว
ฮะ อ้าวเจอกันต้องมีเรื่องร้อน
ก็อย่างที่หมิวเกริ่นไปค่ะ
ฮะ มันต้องร้อนกว่าอากาศ
วันนี้ร้อนไหม
<laughs> ร้อนครับ
หมายถึงอากาศนะ
ฮะแต่เรื่องที่เราจะคุยกันมันน่าจะร้อนกว่า
อาจารย์การเมืองไทยค่ะการเมืองไทยเดือนมีนาจะเข้าเมษามีประเด็นไหนต้องจับตาบ้างคะ
ครับผมครับ ฮะ ครับผม เอาก็วันจันทร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยไปอยู่ในอ่า
ค่ะ
อยู่ในศาลด้วย
คือคือวันนั้นศาลได้นัดฟังคำวินิจฉัยคดีคุณยิ่งลักษณ์อาจารย์วันนั้นไปให้กำลังใจคุณสุรนันท์ใช่ไหม
นะครับผมใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ ผมไปเพราะว่ารู้จักกับคุณสุรนันท์เวชชาชีวะพี่ปุ้มนะครับรู้จักกันมาผมว่าผมนับนะถึงวันนี้ก็ยี่สิบสามปี
อ่า แล้วแล้ว
นะครับ
ตอนที่อยู่ในศาลอาจารย์
แล้วก็ พี่ปุ้มเขาก็เขาก็แจ้งว่าเฮ้ยเดี๋ยวคดีจะอ่านวันนี้ผมก็เฮ้ยเราก็รู้จักกับพี่เขามานะครับก็ไปให้กำลังใจพี่เขาก็เลยได้เข้าไปนั่งรับฟัง
เอาอย่างนี้พลิกโผไหม
ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
พลิกโผไหมอาจารย์
สำหรับผมเนี่ยนะครับผมเรียนตามตรงว่าตอนที่ศาลเริ่มอ่านเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็ออก ห้าสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมฮะเพราะเราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมครับ เพราะว่าฝ่ายผู้กล่าวหาคือปปช
ใช
กับ่ฝ่ายจำเลยเนี่ยก็ต่อสู้กันอย่างเต็มที่นะครับก็แน่นอนว่าเมื่อได้ต่อสู้กันอย่างเต็มที่เนี่ยนะครับทางปปชก็คงจะมีความมั่นใจในในข้อกล่าวหาขณะเดียวกันเนี่ยทางจำเลยก็คงมีความมั่นใจในข้อหักล้างนะครับผมก็ตอนไปนั่งฟังนะครับตอนเริ่มอ่านเนี่ยตอนนั้นก็ต้องบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแต่พออ่านไปแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเรียนเลยว่า มันมีคำอยู่สามคำนะครับที่มันทำให้เห็นว่าคดีนี้เนี่ยนะครับก็คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับยกฟ้องแน่ๆนะครับคำที่หนึ่งท่านศาลท่านใช้คำว่าประการสำคัญ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วหลังจากคำว่าประการสำคัญเนี่ยท่านก็บรรยายนะครับในคำพิพากษาว่าโครงการโครงการนี้นะครับหลังการรัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ยนะครับก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ นะครับและเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่พบนะครับข้อผิดปกติ
อืม
นะครับแล้วก็สำนักเลขาธิการนายกนะครับในช่วงรัฐบาลลุงตู่ก็จ่ายเงินให้กับ บริษัทมติชนกับบริษัทสยามสปอร์ตในฐานะเป็นผู้รับจ้างซึ่งค้างจ่ายกันอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคำซึ่งผมเห็นแล้วแหละว่า
ค่ะ
ถ้าถ้ายกตรงนี้มาเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะที่จะยกฟ้องแล้ว
ยกฟ้อง อืม
ถัดจากนั้นมานะครับท่านก็จะมีการบรรยายไปถึงการเบิกความของของพยานนะครับก็จะมีพยานที่สำคัญอยู่สองท่าน นะครับท่านที่หนึ่งเนี่ยนะครับศาลท่านใช้คำพิพากษาว่าเบิกความไม่น่าเชื่อถือ นะครับส่วนพยานท่านที่สองนี่ท่านใช้คำว่าเบิกความไม่อยู่กับร่องกับรอย
อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณหมิวไปนั่งเหมือนผมเนี่ยนะครับได้ยินสามคำนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไร นะครับเราก็สรุปได้เลยว่าคดีนี้เนี่ยยกฟ้องแน่นอน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะครับศาลท่านก็มีมติเป็นเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์
ดูเหมือนอาจารย์มั่นใจว่าคุณยิ่งลักษณ์กลับประเทศไทยแน่นอน
ครับ ครับ โอ้ยแน่นอนมันไม่ใช่ผมผมพูดไปถึงว่าเลือกสนามบินได้ตอนนี้มาพูดต่อนะเลือกสายการบินได้ด้วย
นัยยะคือนัยยะคือทางสะดวกแล้ว
ฮะ สะดวกสดใส เราต้องยอมรับกันเบื้องต้นก่อนนะครับไม่ต้องเบื้องต้นแหละเอาหลักก่อนนะว่าใครคือผู้มีอำนาจตอนนี้ นะครับ ทันทีที่ศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นคุณหมิวก็ทราบดีใช่ไหมฮะ หน้าที่ในการบริหารโทษนะล้วนแต่ตกอยู่ในกลไกของฝ่ายบริหารโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดพุ่งตรงว่าฝ่ายตุลาการนะครับท่านได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างเรียบร้อยแล้ว นะครับส่วนกระบวนการในการที่จะบังคับคดีนะครับจะนำนักโทษเข้ามาเรือนจำนะครับจะบริหารโทษอย่างไรใช่ไหมฮะเพราะกรมราชทัณฑ์ท่านใช้คำว่าบริหารโทษ
อืม ค่ะ
พูดตรงๆคือจะเอานักโทษนะครับไปจำคุกที่ไหน
อืม
จะไปรักษาพยาบาลนะครับจะพักโทษติดกำไล อี เอ็ม เนี่ยอยู่ในคำว่าบริหารโทษ
อืม
ซึ่งคำว่าบริหารโทษเนี่ยก็เป็นหน้าที่และอำนาจของฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาล
อาจารย์คะแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เองณตอนนี้เนี่ยก็ยังมีคดีจำนำข้าว
นะครับ ครับ ครับ ฮะ ฮะ
ศาลตัดสินจำคุกห้าปี
ใช่ครับใช่ครับเพราะนั้นคดีคดีที่คุณยิ่งลักษณ์ได้รับโทษจำคุกจริงๆอ่ะตอนนี้แน่นอนแล้วว่ามีหนึ่งคดีนะครับก็คือห้าปี
กลับมา ใช่
นะครับเพราะนั้นนะครับคดีห้าปีเราลองเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะครับตอนที่นายใหญ่พี่ชายสุดที่รักเข้ามานั่นแปด
แปดปีเหลือหนึ่ง
นะครับแล้วน้องสาวเนี่ยห้า นะครับแล้วตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นการเปรียบเทียบที่มันจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการที่จะต้องไปติดจริงจะติดที่ไหนนี่อีกเรื่องนึงนะระยะเวลาที่ต้องติดใช่ไหมครับคือที่ถูกเนี่ยขังอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับจะขังที่ไหนนี่อีกเรื่องนึงใช่ไหมฮะแล้วมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของเกณฑ์ในการพักโทษ ถูกไหมฮะเพราะเกณฑ์ในการพักโทษต้องอะไรครับติดคุกมาแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม ใช่อย่างน้อยหกเดือนหรือหนึ่งในสาม
อ่า ถูกครับเพราะนั้น
ไม่แต่ว่าต่อให้คุณยิ่งลักษณ์ยังไงเนี่ยก็ต้องก็ต้องหนึ่งปีไหมคะเพราะว่าเกณฑ์พักโทษเนี่ยคือต้องเหลือโทษไม่น้อยกว่าหนึ่งปีหรือเปล่าอาจารย์
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ครับ คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าขั้นตอนในเรื่องของว่าจะเหลือกี่ปีเนี่ยอันนี้เป็นพระราชอำนาจ นะครับแต่ผมได้แต่เราได้แต่บอกได้นะครับว่าถ้าเราเป็นคุณยิ่งลักษณ์นะครับแล้วขณะอ่าแล้วพี่ชายนะครับโทษทั้งหมดแปดปีนะครับแล้วคุณยิ่งลักษณ์โทษห้าปีใช่ไหมฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า ecosystem เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันดึงดูดนะครับมันเย้ายวนใจและมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นทางสะดวก
อาจารย์มั่นใจขนาดไหนว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับประเทศไทยภายในปีนี้
นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คือดิฉันว่าคุณยิ่งลักษณ์กับคุณทักษิณยังมีความต่างกันนิดหนึ่งนะคะอย่างเช่นคุณทักษิณเนี่ยคดีถึงที่สุดหมดแล้ว
ครับ ครับผม ฮะฮะ ครับผม ครับครับ
แต่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยหลายคดีที่ต้องรออุทธรณ์หรือว่าอย่างอย่างคดีแพ่งยึดทรัพย์ใช่ไหมคะ
ครับผม ฮะ ฮะ ครับ ครับผมครับผมครับ
อันนั้นรอศาลปกครองสูงสุด
ฮะผมเรียนนะครับคดียึดทรัพย์เนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นคดีปกครองนะครับคือกระทรวงการคลังเนี่ยไปออกคำสั่งนะครับและตอนนี้เนี่ยทางคุณยิ่งลักษณ์ก็กำลังต่อสู้ในชั้นศาลปกครอง
ใช่ศาลปกครองสูงสุด
นะครับแล้วผมก็เรียนว่าแล้ววันนี้ใครดูแลกระทรวงพาณิชย์ครับ คำถามคือเอกสารข้อมูลต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณภูมิธรรม
ภูมิภูมิธรรมกระทรวงการคลังผู้ออกคำสั่งตอนนี้ใครเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังเศรษฐาทวีสินเศรษฐาเป็นใครอดีตที่ปรึกษาคุณยิ่งลักษณ์
คุณเศรษฐา อืม
เรื่องแบบนี้ผมไม่ต้องพูดเยอะครับ
อาจารย์ทำให้ดิฉัน
คนอยู่ในวงการเนี่ยเห็นเห็นชื่อรัฐมนตรีเนี่ยก็เล็งเห็นผลได้
คือทำให้นึกถึงคุณภูมิธรรมที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสองวันก่อนนะคะที่ให้สัมภาษณ์ในลักษณะประมาณว่าคดีส่วนใหญ่มันก็จบจบไปหมดแล้วเนาะ
นะครับ ฮะ ฮะครับผม ฮะ ครับผม ผมเรียนเลยนะครับว่าอะไรที่มันอยู่ในอำนาจการจัดการของฝ่ายบริหารได้คือพ้นจากอำนาจตุลาการมาแล้วเนี่ย ผมเรียนเลยนะครับคุณหมิวสำหรับประเทศไทยเนี่ยไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่นายใหญ่ต้องการ ผมกล้าพูดเลย ไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่นายใหญ่ต้องการเพราะอะไรครับ กฎหมายลำดับรองเนี่ยนะครับคือแน่นอนว่าการบริหารโทษเนี่ยมันใช้พระราชบัญญัติราชทัณฑ์เป็นเกณฑ์ใช่ไหมฮะแต่ตัวพระราชบัญญัติเนี่ยมันก็ต้องมาออกกฎกระทรวงและสุดท้ายมาออกเป็นระเบียบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ระเบียบนี้ใครออกกรม
เอ่อระเบียบราชทัณฑ์
นะฮะแล้วระเบียบเนี่ยนะครับมันเวลามันแก้เวลามันปรับเนี่ยนะครับประเด็นที่หนึ่งนะมันไม่ต้องเข้าสภาเว้ย
อืม
สสไม่เกี่ยวสองพอไม่เข้าสภาคุณหมิวจะรู้ไหมไม่รู้ใช่ไหมฮะทำเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
นะครับแล้วระบบราชการไทยเนี่ยเราต้องยอมรับว่าชาวบ้านโดยทั่วไปเนี่ยตามไม่ทันหรอกวิธีเขียนใช่ไหมฮะเขียนเพิ่มวรรคนั้นใส่ข้อความตรงนี้โยงไปตรงนี้ดึงข้อความกฎนั้นเอามาไว้ตรงนี้
ค่ะ อาจารย์
เพื่อเอามาใช้ประโยชน์เนี่ยมันทำกันเป็นปกติเขาเรียกมันเป็นภูมิปัญญาของระบบราชการไทย
ฟังแล้วเศร้าอยู่นะภูมิปัญญาระบบ ระบบราชการ
แน่นอนครับแน่นอนครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยนะครับคุณหมิวครับเรามีรัฐธรรมนูญใช้กันมาเยอะมากใช่ไหมครับแต่เราลองไปดูกฎหมายที่สักต่ำกว่าพระราชบัญญัติสิ
อืม
จะเป็นกฎกระทรวงเป็นระเบียบกรมมีมากกว่ารัฐธรรมนูญไม่รู้กี่เท่า
ที่มันไม่ต้องเข้าสภา
ผมถึงกล้าบอกว่าวันนี้ประเทศไทยนะครับปกครองด้วยระเบียบกรม นะครับไม่ได้ปกครองด้วยรัฐธรรมนูญความหมายของผมก็คือว่าระเบียบกรมพวกนี้แหละนะครับที่มันเรียกว่า
บังคับใช้จริงอ่ะ
อยู่มันมีเยอะเกินกว่าที่พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยนะครับจะไปจะไปรู้ทุกเรื่อง
อาจารย์คะแต่ที่คนตั้งข้อสังเกตคืออย่างคุณทักษิณเนี่ยกลับเข้ามา
นะครับ ครับ ครับ ครับ
ลดโทษเหลือหนึ่งปีนะคะแล้วก็ป่วยไงป่วยก็เลยไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ฮะ ฮะ ครับผม ครับผมใช่ครับ
ถ้าอาจารย์บอกคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาต้องต้องป่วยเหรอคะ
ครับผม ครับ ไม่จำเป็นต้องป่วยฮะเพราะอย่าลืมว่าระเบียบใหม่ก็ก็เพิ่งประกาศใช้ไป
อ๋อคุมขังนอกเรือนจำ
ใช่ไหมฮะ กำหนดที่ไหนเป็นที่คุมขังก็ได้ ใช่ไหมครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับกรมราชทัณฑ์อาจจะบอกว่าอยู่ระหว่างการจัดทำนะครับอะไรล่ะขั้นตอนในการปฏิบัติต่างๆไอ้ของพวกนี้นะครับ มนุษย์เขียนมนุษย์ก็แก้มนุษย์เขียนมนุษย์ก็เพิ่มมนุษย์เขียนมนุษย์ก็ลบทิ้งนะครับของแบบนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าอะไรที่มันอยู่ในอำนาจของฝ่ายบริหารอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในลักษณะนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรยากหรอก แล้ววันนี้ยิ่งเป็นความต้องการของนายใหญ่และตระกูลเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรที่จะ ไม่ตอบสนอง
ล่าสุดมีข่าวคุณทักษิณอยากอยากกลับเชียงใหม่
นะครับ ฮะก็เดี๋ยวก็ได้ไปก็ผมก็เคยบอกแล้วว่าต่อไปนะครับใครอยากเจอนายใหญ่ก็ลองไปเดินตามห้างไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เดี๋ยวนายใหญ่ก็จะค่อยๆเปิดตัวออกมานะครับ
คิดว่าเราจะได้เห็นภาพของคุณทักษิณออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองไหมคะอาจารย์
ได้เห็นได้เห็นได้เห็นนะครับ
หรือแค่จะกลับมาเลี้ยงหลาน
ไม่ฮะ การ ปรากฏตัวของนายใหญ่เนี่ยนะครับมันมีการมันมีวัตถุมันมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองเสมอ นะครับการที่นายกฮุนเซนใช่ไหมครับมาเยี่ยมนะครับภาพที่ออกมาเนี่ยนะครับก็มีวัตถุประสงค์ทางการเมือง ใช่ไหมครับหรือการที่ท่านนายกเศรษฐาไปเยี่ยมใช่ไหมฮะออกมาต้องมายืนแถลงข่าวเราจะปฏิเสธเลยว่าไม่ได้มีวัตถุประสงค์ทางการเมือง
ตอนที่อาจารย์เห็นข่าวคุณเศรษฐาไปเยี่ยมคุณทักษิณอาจารย์มองยังไงคะ
ไม่ใช่ ครับผม ผมไม่มองยังไงเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าต้องไปแล้วผมเป็นคนแรกๆที่บอกว่าสื่อมวลชนนะครับจับตาดูท่านนายกให้ดีท่านจะไปเป็นคนแรกๆเลยแล้วก็ไปจริงๆนะครับตั้งแต่วันที่นั่นแหละตั้งแต่วันที่ออกมานั่นแหละนะครับผมนี่แหละเป็นคนบอกเองแล้วผมก็เป็นคนบอกเองว่าลักษณะความสัมพันธ์นะครับระหว่างนายกหลายๆท่านเนี่ยนะครับรวมทั้งนายกที่กำลังจะกลับมาด้วยเนี่ยนะครับก็คือลักษณะของการแบ่งงานกันทำนะครับเพราะว่างานในหลายๆอย่างเนี่ยมันมาทำที่ทำเนียบไม่ได้มันดูประเจิดประเจ้อ นะครับเพราะนั้นก็ต้องไปก็ต้องไปทำกันที่อื่นแล้วแน่นอนว่าในการทำที่อื่นนะครับคนที่ทำงานดิวในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นคนที่สามารถที่จะใช้อำนาจของรัฐบาลในการออกกฎเกณฑ์ต่างๆได้ เราจะได้เห็นรูปแบบว่าทุกวันอังคารเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้ติดตามการแถลงข่าวผลการประชุมครม.ให้ดี เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะได้เห็นอะไรครับมาตรการอะไรประหลาดประหลาดเราจะได้เห็นมติครม.อะไรบอกเฮ้ยมาได้ยังไงวะ หรือข้อสั่งการนายกซึ่งอยู่ดีๆก็ไม่มีที่มาที่ไป นะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะได้เห็นเพราะนั้นทุกวันอังคารนะครับ ก็ขอให้ติดตามการแถลงข่าวผลการประชุมครม.ให้ดี
แต่ยังประชุมกันที่ทำเนียบเนาะ
นะครับ ใช่ครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าในการที่แบ่งงานกันทำเนี่ยนะครับที่ออกไปทำกันนอกทำเนียบเนี่ยจะจันสองล่าบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับแน่นอนว่ากระบวนการที่จะทำให้มันเกิดผลนะครับในการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อให้เพื่อให้บรรลุดีลเนี่ยนะครับมันก็ต้องมาเข้าต่อมา เข้าขั้นตอนของระบบระเบียบราชการ กลไกของระบบราชการสูงสูงสุดนะครับในฝ่ายบริหารก็คือมติคณะรัฐมนตรี ใช่ไหมฮะเพราะนั้นผมนึกบอกว่าเราก็ต้องจับตาดูมติครม.ในทุกวันอังคาร นะครับ
แต่ถ้าสมมติว่าคุณยิ่งลักษณ์กลับมาประเทศไทยเนี่ยนายกเป็นคุณเศรษฐา
ครับ ครับ ครับผม
รัฐบาลคือพรรคเพื่อไทย
ฮะ
โอ้โหอันนี้มันจะดูเหมือนแบบมันเหมือนเอื้อกันเกินไปป่ะคะอาจารย์
ครับ ฮะ ก็หกเดือนที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ครับ
คือมันจะทำให้แบบความรู้สึกประชาชนแบบยิ่งแบบถูกจุดขึ้นมาไหมอย่างนี้
ไม่ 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 ไม่ไม่สนใจ คือผมเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันมีความเป็นดราม่าน้ำตาแตกมากกว่านายใหญ่เยอะนะ คือนายใหญ่เนี่ยนะครับพูดตรงนะว่า ข้อหานะครับที่ถ้าที่ที่โดนตัดสินเนี่ยนะครับก็คือทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช่ไหมครับแล้วพฤติกรรมในช่วงที่ท่านเป็นนายกเนี่ยก็ถูกก็ถูกมองว่าเออท่านเนี่ยนะครับเหมือนกับเหลิงอำนาจโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่พอมาเป็น คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับก็คือถูกลุงตู่รัฐประหาร ใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยนะครับคุณหมิวจะเห็นว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยทันทีที่ศาลตัดสินมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กระแสนะครับข่าวต่างๆจากฝั่งรัฐบาลก็จะบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์คือผู้ถูกกระทำ เพราะนั้นแล้วสมควรที่จะต้องกลับบ้าน นะครับเพราะนั้นถ้าถ้าเกิด ความจริงมันถูกสร้างให้คนรู้สึกด้วยฟีลลิ่งแบบนี้ใช่ไหมครับไอ้ความรู้สึกที่บอกเฮ้ยกลับมาแล้วมาท้าทายความรู้สึกอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันจะกลายมันจะบรรเทาเบาบางลง นะครับแน่นอนว่าไม่ไม่ใช่ทุกคนจะรู้สึกอย่างนี้นะครับแต่เขาไม่ต้องการให้ทุกคนรู้สึกนี้เอาว่าคนส่วนใหญ่ไม่ตั้งคำถามก็พอแล้ว
อืม
นะครับคนตั้งคำถามมีแน่แต่เป็นคนเสียงเสียงส่วนน้อย นะครับผมถึงบอกว่าเวลาเราดูเนี่ยครับเราจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับ ข้อมูลทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็จะบอกว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกกระทำถูกอะไรครับปฏิวัติใช่ไหมฮะถูกรัฐประหารแล้วก็คดีจำนำข้าวก็เป็นเรื่องของมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไม่ใช่เรื่องของการทุจริตคือหมายถึงว่าตัดตอนกันคำถามคือว่าอ้าวแล้วการละเว้นหนึ่งห้าเจ็ดของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ทำให้คุณบุญทรงกับคุณภูมิกับข้าราชการเนี่ยเขาทุจริตใช่ไหมครับเพราะนั้นมันแบ่งแยกกันในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยไม่ได้แต่ ข่าวสารของฝั่งรัฐบาลก็พยายามจะตัดท่อนตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ซึ่งบางทีก็ขัดความรู้สึกประชาชนนะเพราะวันนั้นศาลชี้นะคะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ถูกฮะ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ฮะคือผมเข้าใจไงแต่เราก็พอบอกแต่ผมก็จะบอกกระบวนการแต่ว่าพอตัดท่อนตรงนี้ออกปุ๊บใช่ไหมครับก็จะมาประกอบเรื่องด้วยการบอกว่าอ้าวท่านโดนรัฐประหารโน่นนี่นั่น
แต่
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะบอกว่าไอการประกอบเรื่องราวแบบนี้นะครับที่ทำให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้รับความเห็นอกเห็นใจ นะครับเมื่อได้รับความเห็นอกเห็นใจจาก เอฟ ซี เนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เนี่ยเสียงก็จะเบาบางลง
อืม
นะครับผมถึงบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาคิดเกมนี้หมดแล้วนะครับแล้วเกมนี้นะครับถ้าเขาไม่ทำในช่วงนี้นะก็ต้องถามว่าแล้วเขาจะทำในช่วงไหน เพราะช่วงนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
คุมอำนาจบริหารยังไม่รวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารนะครับที่ทำได้อยู่แล้ว
อืม คิดว่าจะกลับมาในช่วงช่วงไหนอาจารย์คาดเดาไว้ยังไงคะ
นะครับ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้นะครับเราจะต้องพิจารณาในสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องที่อยู่ในอำนาจของรัฐบาล เรื่องนี้นี่ก็คงจะมีกฎกฎกระทรวงระเบียบอะไรต่างๆนะครับซึ่งทีมเนี่ยก็ต้องไปดู
ให้เสร็จก่อน อืม
นะครับว่าจะใช้ฉบับไหนนะครับหรือว่าฉบับไหนต้องไปเพิ่มเติมข้อความตรงไหนอะไรอย่างไรซึ่งก็คงใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่ง
อืม
นะครับแต่แน่นอนว่าเขาก็จะทำกันเงียบๆนะครับรอจนระเบียบประกาศใช้นั่นแหละนะครับพอระเบียบประกาศใช้ปุ๊บพอสังคมไปถามก็จะบอกก็เป็นไปตามกฎหมาย
อ๋อ
ผมไม่ได้ทำผิดระเบียบใช่ไหมฮะ
ก็ต้องจับตา
ประเด็นที่สองเนี่ยก็ต้องบอกว่ากรณีของการขอพระราชทานอภัยโทษอันนี้มันมีความละเอียดอ่อนนะครับเพราะนั้นกระบวนการในการที่จะอะไรครับตั้งเรื่องนะครับกระบวนการในการที่จะรวบรวมเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันต้องมีมีความละเอียดเป็นพิเศษ นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนที่ไม่ได้มีความสามารถพิเศษหรือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับ อาจจะทำไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือว่าทีมกฎหมายนะครับที่เข้ามาร่างตรงนี้
อืม
นะครับเพื่อให้มันเป็นไปอย่างเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลานะครับ
แค่ฟังแค่ฟังก็รู้สึกว่าการเมืองไทยปีนี้เดือดแล้ว
ครับ เดือดฮะเดือด
แล้วยังไม่รวมกลางปีสวหมดอำนาจ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวพักก่อนอาจารย์ช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะคะว่าถ้าสวชุดนี้หมดวาระไปเปลี่ยนสวชุดใหม่ดุลอำนาจฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรรวมไปถึงตุลาการด้วยนะคะเพราะว่าสวเนี่ยก็จะมีอำนาจเข้าไป
ใช่ครับ ครับผม ครับ
มีส่วนในการเลือกองค์กรอิสระช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ